วันนี้นะครับ วันที่สี่พฤษภานะครับ ประมาณสักสามโมงกว่า เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนี่ นี่คือผมนั่งอยู่นะ จริงๆก่อนหน้านี้คือคนเยอะมากเลยนะครับ นี่ คุณดูตรงบันไดเลื่อนนี่ นี่คือคนน้อยลงแล้วนะ ตะกี้นี่คือคนเดินเพียบ นี่
นี่ ก็เดี๋ยวขา
นี่นะครับ ให้ดูอะไรนี่
Next year, next
โอเค ก็ แค่จะบอกว่า คือเมื่อวานนี้ไปเห็นโพสต์หนึ่งมานะ เขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจว่ามันกำลังจะแย่ แบบเศรษฐกิจแย่ แล้วคนเนี่ยกำลังอวดลงโซเชียลโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือประมาณว่าพูดถึงแบบ วิกฤตการณ์เศรษฐกิจอะ ซึ่งมันแย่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 มีแต่ความแย่ ขณะผมอ่านนะ ผมยังรู้สึกมีความเสี้ยวหนึ่งอะ มีความรู้สึกวิตกเลย แต่สิ่งที่คิดมากกว่านั้นก็คือ คืออย่าง อย่าง อย่างคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ นามสกุลดัง แล้วเวลาโพสต์เนี่ย ผมแค่อยากจะบอกว่าการโพสต์เนี่ย โอเคแหละ มันเป็นแค่การเขียนความรู้สึกส่วนตัว แต่ ถ้าคนที่เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ มีคนที่สังคมเขาให้การยอมรับนับถือเยอะ การโพสต์เนี่ยมันมีผลต่อภาพโดยรวมนะครับ ถ้าสมมติเกิดว่าเราโพสต์แล้วแบบ เราบอกเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย เราเพื่อให้คนประหยัดกินประหยัดใช้เนี่ย คุณอย่าลืมว่าเวลาคนที่มันแบบ ไม่ซื้อเลยอะ กำลังซื้อหายไปอะ เศรษฐกิจที่มันแย่อยู่แล้วอะ มันจะยิ่งแย่หนักกว่าเดิม มันก็เหมือนกับลูกล้อที่มันฝืด ฝืดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราช่วยดันหรือเราช่วยหยอดน้ำมัน มันก็ยังจะพอไปได้ แต่ถ้าคุณจับให้มันหยุดสนิทเลย เพราะคุณเห็นว่ามันฝืดเนี่ย นั่นหมายความว่ามันจะเข็นไม่ไปเลยนะ มันก็เหมือนกับเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยแหละครับ เขาก็พูดไปถึงว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยพัทยาเนี่ยมันมีแต่แบบพวกแขกนะ มีแต่รัสเซียนะ มีแต่อุซเบกิสถานนะ อะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆแล้วถ้าถามผมนะ เขาบอกว่าจีนไม่มาแล้วอะไรเงี้ย คือมันมีปัจจัยอื่นๆเยอะ มันมีข่าวอื่นๆเยอะ เรื่องอุยกูร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเราไม่พูดถึงประเด็นนั้นเนี่ย มันก็เป็นประเด็นเรื่องความขัดแย้ง เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติเกิดว่าคนเนี่ย ใครก็ได้ชาติไหนก็ได้ถ้ามาไทยเนี่ย ผมมองว่าถ้ามาแบบถูกกฎหมาย แล้วไม่ได้มาทำงาน ไม่ได้มาแย่งงานคนไทยเนี่ย ผมมองว่ามัน มันโอเคนะ อย่างน้อยๆ แค่เขานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย หรือเขาเรียกแกร็บเนี่ย มันก็กระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเกิดว่าเรามานั่งมัวแต่บอกว่าให้คนกลัวหรือประหยัดหรือไม่ใช้เนี่ย ผมมองว่ามันยิ่งแย่ลงไปอีก เนี่ย เรามองข้างหลังผม คนก็ยังเดินอยู่ขวักไขว่เต็มไปหมด คนแบบเดินเนี่ย เนี่ย เต็มไปหมด บันไดลงบันไดเลื่อนเนี่ย นี่คือวัน นี่คือวันอาทิตย์ นี่คือวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่จริงๆแล้วเนี่ยห้างนี้คือห้างเซ็นทรัลพระรามเก้า จริงๆวันอาทิตย์ห้างนี้คนไม่น่าเยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วห้างนี้เป็นออฟฟิศด้วย ฝั่งตรงข้ามตะกี้ผมไปเดินมาฟอร์จูนเนี่ยคนก็เยอะ คือคนมันเยอะ เศรษฐกิจมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวด้วย โลกมันกำลังเปลี่ยนแปลง คือมันก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่แบบเขาก็ไม่อยากออกจากบ้าน แล้วเขาก็ใช้การซื้อออนไลน์ อย่างห้างเนี้ย อ่า อย่าง อย่าง อย่างร้านเนี้ย อ่า บิวเทียมเนี่ย เขาขายเครื่องสำอาง ก็จะไม่ได้มีผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเดินมาซื้อที่ห้าง ที่ ที่ช็อป บางคนเขาเหนื่อยแล้วจากการทำงาน เขาก็ซื้อออนไลน์ เพราะฉะนั้นยอดขายจากร้านเขาก็ยังเดินอยู่ ถึงแม้ต่อให้หน้าร้านเขาไม่ได้มีคนก็ตามนะครับ ผมก็มองว่ามันมีเหตุและผลของตัวมันเองอยู่ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการปรับตัวด้วย โลกมันเปลี่ยนแปลง เพราะอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปกินอาหารที่ร้าน ไม่ได้ไปกินอาหารที่ร้านแล้ว แล้วก็อาจจะใช้ Delivery แทน คุณอย่าลืมนะว่า ถ้าสมมติเกิดคุณบอกว่าให้ทุกคนเขาประหยัดเลย หรือหยุดเลย หยุดการใช้เลยเนี่ย ทุกอย่างจะนิ่งหมด การลงทุนก็ไม่เกิด ร้านอาหารก็ไม่ได้ขาย วัตถุดิบจากการที่เขาจะมาทำอาหารก็ไม่ได้ขาย พนักงานที่เขาจ้างงานอยู่ก็ไม่ได้จ้างนะครับ หรือต่อให้เป็นพวกรถยนต์หรือของใช้ฟุ่มเฟือยอะไรก็ตาม รถยนต์เนี่ยมันไม่ได้แค่โชว์รูมที่มันจะเจ๊งไง มันเจ๊งไปถึงโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ โรงงานประกอบ แล้วก็พนักงานที่ทำงานอยู่ในไลน์ผลิตนะครับ แล้วก็บริษัทชิปปิ้งที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าต่างๆ สายเรืออะไรอย่างเงี้ย รถบรรทุก รถคอนเทนเนอร์นะครับ รถเทรลเลอร์ รถ รถหัวลากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบไปหมดค่อนข้างเยอะ ผมแค่อยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะโพสต์อะไรก็ตามเนี่ย เราต้องคิดดีๆก่อนว่ามันจะกระทบกับภาพรวมมากแค่มากน้อยแค่ไหน เพราะไม่ใช่ว่าแค่โพสต์แล้วแบบเอาเท่เอาคูลอะไรเงี้ย โดยที่ไม่สนใจว่าจริงๆแล้วถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่ด้วยอายุเยอะด้วย เวลาจะโพสต์อะไรแต่ละครั้งเนี่ยอาจต้องคิดคำนึงเยอะๆว่ามันจะกระทบกับใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันไม่ได้แย่จริงนะ คนเต็มไปหมดเลย คือคนเยอะจริง ผมถ่ายคลิปอยู่ผมยังอายเลย เพราะว่าคนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยนะครับ แล้วก็ แค่เราร่วมกันกินร่วมกันใช้เนี่ย ใช้บ้าง เก็บบ้าง ใช้บ้างอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็โอเค มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ นะให้ เนี่ย คือโอเคแหละ บางร้านมันก็อาจจะแบบปิดไปบ้างอะไรเงี้ย มันก็เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการทำการค้าคนมันเยอะขึ้นอ่ะ คนมันเยอะขึ้นธุรกิจประเภทเดียวกัน คนมันก็ลงมาทำกันเยอะ มันก็เกิดการแข่งขันเป็นเรื่องปกติ ของประชากรที่มันหนาแน่นขึ้นอ่ะนะครับ มันก็แย่งกันกินแย่งกันใช้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากจะให้มานั่งเน้นว่าแบบ เอ้ย ต้องหยุดนะ ต้องแบบ ต้องประหยัดนะ ต้องอะไรเงี้ย ผมมองว่ามัน มันแย่ ทำให้ภาพรวมมันยิ่งแย่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ